จะเป็นฟรีแลนซ์ที่ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินต้องวางแผนให้ดีนะครับ fintips by ttb เรื่องเงินที่รู้จริงแบบเพื่อนที่รู้ใจ ชวนมาวางแผนการเงินก่อนคิดเป็นฟรีแลนซ์ครับ สิ่งที่ต้องรู้ก่อนคิดจะเป็นฟรีแลนซ์ก็คือ หนึ่ง งานกับเวลาส่วนตัวมักปะปนกัน สอง ถ้างานไม่เจ๋งพอลูกค้าอาจไม่เลือกเรานะครับ สาม ไม่มีสวัสดิการวันลาประกันและเงินสมทบต่างๆ และ สี่ ก็คือรายได้ไม่แน่นอน ดังนั้นเหล่าฟรีแลนซ์ควรวางแผนการเงินไว้แต่เนิ่นๆ โดย หก สิ่งที่ต้องเตรียมได้แก่ หนึ่ง เตรียมเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย หกถึงสิบสอง เดือน สอง อย่าลืมสะสมเงินเข้าประกันสังคมไว้ สาม สมัครสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช สี่ ลงทุนในกองทุนรวม ห้า ออมเงินในประกันชีวิตแบบบำนาญด้วยนะครับ และ หก คือซื้อประกันให้ครอบคลุมทั้งด้านสุขภาพและอุบัติเหตุ เพียงแค่รู้จักวางเป้าหมายและทำตามแผนที่ตั้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือเป็นฟรีแลนซ์ ก็ทำให้เราประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินได้แน่นอนครับ
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ทีทีบี เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น